สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผบตร.สั่งสอบ นายพลกอไก่ ช่วยเหลือเสี่ยแป้ง เร่งตรวจสอบปืน เอ็ม สิบหก ใช้ปะทะตำรวจ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าอาวุธปืนที่นายแป้งหรือเสี่ยแป้งใช้ในการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ จะต้องตรวจสอบว่าเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ แม้จากในภาพที่เห็นจะเป็นปืน เอ็ม สิบหก แต่ต้องตรวจสอบว่าเป็นปืนที่ได้รับการดัดแปลงหรือไม่ เพราะอาวุธปืนที่นายแป้งใช้ ประเภทที่ประชาชนสามารถครอบครองจะไม่สามารถยิงแบบอัตโนมัติได้ส่วนรุ่นที่สามารถยิงแบบอัตโนมัติได้นั้นจะเป็นอาวุธสงครามที่มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ครอบครองได้เท่านั้น การที่นช.แป้งเอาปืน เอ็ม สิบหก มาใช้ก่อเหตุในหลายพื้นที่ถือว่ามีความผิดอยู่แล้ว เนื่องจากจากการเทียบกระสุนปืนพบว่าตรงกับเหตุในหลายพื้นที่ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าว ด้านของพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าการที่ตำรวจรู้เบาะแสวันเวลาและผู้ช่วยเหลือนายแป้งหลบหนีจากการปิดล้อมของเจ้าหน้าที่ลงจากเขาบรรทัดแต่ยังไม่จับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าตำรวจมียุทธวิธีที่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนซึ่งการทำงานขณะนี้มีความคืบหน้าไปมากส่วนกระแสข่าวการหลบหนีไปต่างประเทศ พลตำรวจเอกธนากล่าวว่า ข่าวก็คือข่าวส่วนจะอยู่ในประเทศหรือไม่ยังไม่ขอตอบในรายละเอียดแต่ขอให้มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าได้รับความช่วยเหลือจากพลตำรวจตรีกอไก่ ขณะนี้ผบตร.แต่งตั้งจเรตำรวจมาตรวจสอบแล้วหากพบพยานหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับผู้ใดก็จะดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายความคืบหน้าพลตำรวจโทเรวัตบอกชัดคนหนุนเสี่ยแป้งตับเป็นโขลงแน่เผยชาดามีอิทธิพลถูกวางเป็นเสือปราบเสือ ยังคงค้นหากันอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ต้องหาหลบหนีคดีในบริเวณเทือกเขาบรรทัดพื้นที่รอยต่อจังหวัดพัทลุงและจังหวัดตรังและสตูลอย่างเสี่ยแป้งล่าสุดบางคนก็สันนิษฐานว่าตายไปแล้วและหนีข้ามแดนไปแล้วบ้างวันนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด เลยขอเชิญพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษตร อดีตตำรวจมือปราบดังมาร่วมพูดคุยถึงการออกล่าของตำรวจ ถ้าหากเป็นท่านเรวัตจะจัดการล่าตัวนักโทษอย่างไร และไขข้อสงสัยว่าตำรวจไร้ความสามารถในการจับกุมจริงไหม พร้อมเรื่องราวอีกมากมาย แฟนๆสามารถรับชมย้อนหลังได้ คำถาม เสี่ยแป้งหนีไปหลายวัน ตอนนี้ยังอยู่ในป่าเหรอคะ หรือไปอยู่บ้านใครแล้ว ท่านเรวัตตอบว่าผมมองสองทางนะ เอาจากวันตำรวจได้พยานหลักฐานว่าไอ้แป้งหลบอยู่จุดนี้ ก็ให้คนบอกพาไป แล้วก็ยิงปะทะกัน อันนี้น่ะ ไอ้แป้งอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิงปะทะอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ แต่เสื้อผ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ พอมาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว มันตรงกับไอ้แป้ง ตรงกับของพยานที่ช่วยเหลืออยู่น่ะ กับมัน แล้วตำรวจก็เห็นด้วยว่า ใส่เสื้อตัวเดียว และถือปืน เอฟ เค ยิงสู้ และหนีไปด้วยวันนั้นครับ กว่าตำรวจจะจัดกำลังเข้าไปเสริม มันก็ผ่านมาวันสองวันแล้ว กว่าจะไปบล็อกหมด โอกาสหลังวันสองวันปะทะ ไอ้แป้งน่ะอาจจะหนีออกจากวันนั้นแล้วก็ได้ครับ คำถามถัดมา คนเราจะไปอยู่ในป่า อาหารไม่มี เสื้อผ้าชุดเดียว น้ำกินก็ไม่มี เขาไม่ตายไปแล้วเหรอคะ ท่านเรวัตตอบว่า คือเวลาไปตามล่าคนร้าย อย่าไปคิดว่าเราเป็นตำรวจ ต้องคิดว่าเราเป็นคนร้าย คิดว่าเป็นไอ้แป้ง ว่าเราจะทำอะไรในวันนั้น โดนเขาไล่ยิงไปพรวดพรวดหนึ่ง ไอ้แป้งน่ะจะตั้งสติได้หรือเปล่า ถ้าตั้งสติได้ก็ได้ ถ้ากล้าตีสวน มันก็ออกมา กลางคืนมันมืด ตำรวจไม่ได้ ล้อมลวดหนามไว้ใช่ไหม มันจะลอบออกมาตอนไหนก็ได้ และชาวบ้านแถวนั้น ไอ้แป้งรู้จัก เขาก็ต้องช่วยเหลือนะครับ อาจจะหนีไปตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ได้ครับ แต่หลังจากปะทะแล้วตำรวจก็เข้าไปเคลียร์ร่องรอยที่น่าจะหนีไปตรงนี้หรือเปล่า ส่งกำลังเสริมเข้าไปเคลียร์ คำถามถัดมาเสี่ยแป้งมีคนใหญ่คนโตหนุนหลังใช่ไหมคะ ท่านเรวัตตอบว่ามันไม่ใช่คนใหญ่คนโตหนุนหลังหรอกนะ มันเป็นคนที่ใจถึงคนหนึ่ง เขาก็อยากจะเลี้ยง มันถือว่าเป็นหมาดุ ถามว่านักการเมืองผู้มีบารมีเขาก็อยากเลี้ยง เอาหมาไว้กัดหมา หนึ่ง เขาอยากเลี้ยงมัน สอง ไอ้แป้งมันยังเด็กอยู่ ถ้าเกิดได้เป็นสจวันหน้า เผลอๆน่ะสส แล้วอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีด้วย วงเล็บหัวเราะ ไม่ได้เหน็บแนมครับ เขามาจากระบบเลือกตั้ง แต่เขาโดนโทษจำคุกก่อน ชีวิตก็เลยจบ แต่ถ้าชีวิตเขาไม่โดนโทษจำคุก เขาก็อาจจะเป็นสจ อาจจะพัฒนาเป็นสสและอื่นๆ คำถามถัดมา แบบนี้ใครที่สนับสนุนเสี่ยแป้ง ถ้าจับได้ขึ้นมาพวกนี้ก็จะโดนไหม ท่านเรวัตตอบว่าโดน ตอนนี้นะไอ้แป้งรอดคนหนึ่งนะ แต่ติดคุกเป็นขโยงเลย โดนหมดเลยครับ แต่ตอนนี้น่ะข่าวที่ทราบแม้แต่คนสนิทสนมปิดโทรศัพท์หนีหมดแล้วกลัวไอ้แป้งไปหาหากอยู่ดีๆโทรมาขอห้าร้อยให้ไปก็ติดคุกไปด้วยครับเขากลัวไอ้แป้งไปหาเหมือนเป็นตัวเอาความเดือดร้อนมาให้ครับและเวลานี้ไม่ใช่ว่ามีเงินนะเงินที่มีก็ถูกยึดไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้าน แล้วเอาไปวิ่งคดีอีกสิบกว่าล้านเท่าที่ทราบนะมันก็หมดตอนนี้ไอ้แป้งน่ะไม่ใช่ว่ารวยแล้วตอนนี้มันไม่ใช่เสี่ย คำถามถัดมาตอนนี้เอาคุณชาดาไปปราบผู้มีอิทธิพลจะทำได้จริงไหมคะท่านเรวัตตอบว่าตอนนี้น่ะเขาคัดตัวมาแล้วว่าเอาเสือมาปราบเสือแต่ถ้า เอาหน่อมแนมที่เป็นนักวิชาการมาปราบมันปราบไม่ได้ครับความคืบหน้าล่าสุดอาจารย์ปรเมศออกโรงป้องอัยการบอยปัดเอี่ยวขบวนการชิงตัวผู้ต้องหาความคืบหน้าหลังจากที่อัยการบอยที่ออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยโทรหาเสี่ยแป้งให้ช่วยนายจรวดที่ถูกตำรวจอุ้มตามที่ถูกเสี่ยแป้งกล่าวหาแล้วยังมีอีกคนหนึ่งที่ออกมาออกโรงปกป้องอัยการบอยด้วยตนเองคืออัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดที่ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ พี พี ที วี ระบุถึงข้อเท็จจริงวันที่เกิดเหตุจากการสืบข่าวของตัวเอง ข้อมูลที่ได้รับมายืนยันได้ว่าอัยการบอยไม่เกี่ยวข้องกับการชิงตัวนายจรวดแต่เป็นพ่อของนายจรวดเองที่โทรมาขอความช่วยเหลือหลังถูกตำรวจภูธรภาคแปดอุ้มเพื่อให้ตรวจสอบตำรวจที่พาตัวลูกชายไป อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดตามข้อเท็จจริงที่ได้รับมาว่าอัยการบอยนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชิงตัวนายจรวดโดยวันที่เกิดเหตุนั้น ที่พ่อของนายจรวดโทรหาอัยการบอยก็เพราะว่าอัยการบอยเป็นคนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการรู้จักกันเยอะเพราะชอบช่วยเหลือชาวบ้านซึ่งหลังจากพ่อของนายจรวดโทรมาขอความช่วยเหลือแล้วอัยการบอยก็โทรหาตำรวจในพัทลุงให้ตรวจสอบว่าผู้ที่อุ้มนายจรวดไปเป็นตำรวจจริงหรือคนร้าย นายปรเมศยังยืนยันด้วยว่าอัยการบอยไม่ได้เป็นผู้โทรศัพท์ไปหาเสี่ยแป้งเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่ทราบว่ามีผู้ใดบอกเสี่ยแป้งแต่ข้อมูลที่ได้มาคือพอเสี่ยแป้งทราบว่านายจรวดซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดถูกจับก็มีการไปชิงตัวนายจรวดออกมาซึ่งในช่วงที่มีการก่อเหตุอัยการบอยนั้นก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยแต่ตามไปทีหลังที่มีการชิงตัวและยิงกันไปแล้ว ส่วนที่อัยการไม่สั่งฟ้องอัยการบอยนั้นนายปรเมศระบุว่าเนื่องจากอัยการที่ทำคดีมีการคืนสำนวนเพราะตำรวจภูธรภาคแปด ไม่ได้มีการชี้ตัวอัยการบอยว่าอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งที่ตำรวจภูธรภาคแปดบางคนเคยคุมตัวอัยการบอยส่งที่ตำรวจภูธรภาคแปดมาแล้วแต่เมื่อชี้ตัวกลับบอกว่าไม่รู้จักกัน อาจารย์ปรเมศยังบอกด้วยว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้รู้จักกับอัยการบอยเป็นการส่วนตัวแต่อยากจะเรียกความยุติธรรมให้กับทุกฝ่ายส่วนอะไรที่ทำให้เชื่อมั่นว่าอัยการบอยไม่เกี่ยวข้องกับการชิงตัวผู้ต้องหา อัยการปรเมศระบุว่าที่มั่นใจขนาดนี้เพราะผู้ที่ให้ข้อมูลมาเป็นคนที่ตัวเองนั้นเชื่อเป็นคนตรงไปตรงมาไม่เคยโกหกแต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใครให้ข้อมูลแต่อย่างไรก็ตามหากผลสอบข้อเท็จจริงออกมาแล้วพบว่าอัยการบอกมีความผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายและสำนักงานอัยการสูงสุดคงไม่เอาไว้เพราะสำนักงานอัยการสูงสุดไม่เคยละเว้นใครแต่เท่าที่ตัวเองนั้นฟังมาเชื่อว่าอัยการบอยไม่มีความผิด